พาทุกคนนะคะ มาดูกล้วยหักมุกกันดีกว่านะคะ ต้นกล้วยหักมุกที่เราปลูกไว้มาตอนต้นปีนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ต้นเขานะคะ สูงมากๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ ว่าต้นเขาสูงขนาดไหน นี่ใบมีเยอะเลยนะคะ กิ่งก้านใบของเขานะคะ ให้ดูกัน ใบเริ่มมีแล้วก็หน่อเริ่มมาแล้วนะคะ หน่อนี่มีหน่อด้วย หน่อนี้นะคะ เป็นหน่อแรกที่เพิ่มมาจากต้นแม่ของเขานะคะ อันนี้ต้นจะเป็นต้นแม่ ส่วนนี้จะเป็นอีกหน่อหนึ่งนะคะ หน่อก็เริ่มสูงแล้วนะคะ สูงประมาณนี้เลย ต้นกำลังสวยเลยนะคะ ยังมีอีกหน่อหนึ่งนะคะ ทุกคน หน่อเล็กนะคะ หน่อไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกัน หน่อเล็กๆนะคะ นี่เลย หน่อเล็กๆนะคะ ปลูกต้นเดียวนะคะ ปลูกหน่อเดียวนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยหน่อแม่ก็มีนะคะ ต้นแม่ก็มี แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นอีกหน่อหนึ่งนะคะ เป็นต้นขึ้นมาแล้ว แล้วก็นี่ก็จะเป็นหน่อที่สอง สองรองจากต้นนู้นนะคะ แล้วก็นี่ก็มีอีกหน่อหนึ่งนะคะ หน่อเล็กๆ เริ่มโป่งขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน หน่อเล็กๆนะคะ ต้นกล้วยหักมุกนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราเนี่ยจะปลูกต้นกล้วยน้ำว้ากันเนาะ ปลูกกล้วยน้ำว้าเยอะแล้ว เราก็มาปลูกกล้วยหักมุกกันบ้าง เพราะว่าเราต้องนำกล้วยหักมุกเนี่ยไปทอดเนาะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเรา เราก็ปลูกกล้วยหลากหลายเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วยหักมุกที่เราปลูกไว้ ซึ่งเราจะเพิ่มรายได้ให้กับเราอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะใช้กล้วยดิบๆนะคะ กล้วยดิบแล้วก็ออกแก่หน่อยนะคะ เป็นกล้วยหักมุกที่เราจะไปทอดกรอบกัน เช่น เป็นกล้วยเขย่าก็ได้ หรือว่าจะเป็นกล้วยทอดกรอบแบบหวานก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นกล้วยแบบอื่นก็ได้นะ ใครที่คิดอยากจะทำกล้วยนะคะ กล้วยทอดกรอบก็แนะนำเลยนะคะ กล้วยหักมุกนะคะ กรอบมันอร่อย แล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปด้วยนะคะ อร่อยด้วย พื้นที่ของบ้านสวนไร่นานะคะ ที่ปลูกเนี่ยก็จะเป็นแบบเกษตรผสมผสานนะคะ ทุกคน จะมีร่องอยู่3ร่องนะคะ ตรงก็เป็นร่องริมนู้น1ร่อง ร่องตรงนี้อีก1ร่อง แล้วก็อันนี้จะเป็นร่องอีกร่องหนึ่งนะคะ บนพื้นที่เนี่ยคือจะปลูกตะไคร้ พื้นที่ด้านล่างนะคะ ปลูกตะไคร้ เป็นพืชชั้นล่างไปนะคะ ชั้นบนดินผิวดินไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีแซมพวกบวบพวกฟักทองบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ฝนตกน้ำแช่เขาก็ตุยไปหลายต้นแล้วนะคะ ก็ยังไม่ปลูกรอให้อากาศหนาวอีกสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะ เงาะที่เราขยายพันธุ์มาจากเมล็ดนะคะ ทุกคน อันนี้เขาต้นเขาเริ่มโตเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยพันธุ์มะลิอ่อง ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะ เล็บมือนางก็งอกหลายต้นแล้วนะคะ มีกล้วยไข่ด้วย ตรงนี้จะเป็นต้นตะไคร้ ซึ่งตะไคร้นี่คือก็ปลูกแบบนี้เลยนะคะ ติดๆกันไปเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาตัดตะไคร้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัดตะไคร้ให้กับน้าสัก10โล แต่ว่ามาให้ดูการเจริญเติบโตของกล้วยหักมุกด้วยนะคะ การปลูกก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนกล้วยหักมุกก็ปลูกเหมือนกล้วยทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ขุดหลุมนะคะ ลงไปให้ลึกสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณสัก ครึ่งเมตรได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ารากเขาจะได้อยู่ลึกๆนะคะ เดี๋ยวแหวกให้ดูกัน ตรงนี้จะเป็นหน่อ อีกหน่อหนึ่งนะคะหน่อเล็ก แล้วก็ด้านล่างก็วางเป็นปุ๋ยหมัก สักหน่อยนึงนะคะ เศษใบไม้ก็ได้นะคะ ปลูกลงไปแล้วก็ขุดหน่อเขา หน่อเขาก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราขุดมานะคะ ขุดเนี่ยประมาณนี้ก็ได้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ให้ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็ปลูกลงไป กลบดินให้แน่นนะคะรดน้ำใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบางก็ได้ น้ำหมักชีวภาพก็ได้นะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมาก ยิ่งปลูกช่วง ฝนกำลังจะลงเนี่ย เขาขึ้นหรือว่า โตดีมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยอาจจะต้อง คอยรดน้ำเขาสักหน่อยนึงนะคะ นี่ก็เป็นผลผลิต เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ เกษตรพอเพียงที่เรา ทำไว้นะคะ ก็ให้ผลกับเราแล้วนะคะ ทุกคน ผ่านมา เกือบ10 ปีแล้วนะคะ ทุกคนที่ทำลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่แบบพอเพียงค่ะ ทุกคนไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรนะคะ ก็ อยู่ไป ให้ ความสบายอกสบายใจนะปลูกต้นไม้ต้นไร่นะคะ ก็พามาชมกันนะคะสำหรับวันนี้